สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคิดเป็นก้าวเป็นกับดร.จีระรายการที่ส่งเสริมให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้เพื่อพร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียนนะครับเช่นเคยวันนี้กับผมสุภวัฒน์วรมาลีครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับรายการของเราได้นำเสนอโรงเรียนที่น่าสนใจมากมายนะครับวันนี้นะครับก็มีโรงเรียนมานำเสนออีกโรงเรียนหนึงครับก็คือโรงเรียนสาธิตเมืองพัทยานะครับซึ่งได้มีการเตรียมพัฒนาหลักสูตรนะครับให้เข้ากับบริบทของชุมชนนะครับรวมถึงนะครับมีการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ช่วง คิดเพื่อก้าว
ครับก่อนอื่นเลยต้องขอนำเรียนว่าโรงเรียนเมืองพัทยา 11 นั้นเป็น โรงเรียนที่ ตั้งขึ้นโดยเมืองพัทยา แล้วก็เป็นความคาดหวังของผู้บริหารระดับสูงของเมืองพัทยาโดยเฉพาะท่านนายกต้องการให้โรงเรียนเมืองพัทยา 11 เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ แล้วก็รองรับนักเรียนที่จบจากมัธยมศึกษาปีที่ 3 ของทั้ง 10 โรงเรียนครับแนวทางการบริหารโรงเรียน ให้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการเนี่ย ประเด็นแรกเลยเนี่ยเราจะมีการพิจารณารับนักเรียนที่มีคุณสมบัติ คือเราจะมีการสอบคัดเลือกเข้ามา เด็กที่จะมีคุณสมบัติเข้ามาเรียนที่นี่ได้จะต้องมีเกรดเฉลี่ย 3.00 ทั้งนักเรียนที่มาเข้าม.1 และนักเรียนที่มาเข้าม.4 ความมุ่งหวังของการทำงานที่นี่โดยเฉพาะทางท่านนายกเนี่ยได้มอบนโยบายมาแล้วว่าให้เป็นโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาการ เพราะฉะนั้นการบริหารงานที่นี่เราจะพิจารณาบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะคุณครูในสังกัดของเมืองพัทยาทั้ง 10 โรง เราก็จะดึงครูที่ เก่งเฉพาะทางของแต่ละด้านเอามารวมไว้ที่นี่ แล้วก็เป็นดีมทีม แล้วก็ ครูที่มาจากทุกๆโรงเรียนเนี่ยเป็นครูที่มีประสบการณ์มีความรู้ มีความสามารถเฉพาะด้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเด็กที่เข้ามาเรียนที่นี่ก็จะได้พบกับบุคลากรที่มีความสามารถเฉพาะด้านจึงทำให้ ความมุ่งหวังของนายกเมืองพัทยาที่ต้องการให้โรงเรียนนี้มีความเป็นเลิศทางวิชาการก็ประสบความสำเร็จ อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย ทางชุมชน ที่โรงเรียนตั้งอยู่เนี่ยเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษาอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานก็ดี กรรมการเครือข่ายก็ดีแล้วก็สมาคมผู้ปกครองและครูของโรงเรียนเมืองพัทยา 11 ล้วนแล้วแต่ทุ่มเทแล้วก็ ช่วยเหลือโรงเรียนในเรื่องของกิจกรรมการเรียนการสอนอย่างดียิ่งด้วย โรงเรียนต้องการให้เด็กมีความรู้อย่างจริงจัง แล้วก็เราก็จะสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง ในทุกภาคเรียนเนี่ยเราจะมีการประชุมผู้ปกครอง แล้วก็แจ้งให้ผู้ปกครองทราบถึง บทบาทและหน้าที่ต่อการที่จะช่วยโรงเรียน นะครับ ถ้าผู้ปกครองสนใจแล้วก็ใส่ใจแล้วก็ เป็นกำลังสำคัญให้โรงเรียนแล้วเนี่ย เด็กเขาจะ มีคนที่คอยตักเตือนมีคนที่คอยสนับสนุนมีคนที่คอยส่งเสริม แต่ถ้าให้โรงเรียนอย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จน้อย ดังนั้น นโยบายของทางโรงเรียนก็คือต้องสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปกครองเป็นอันดับแรกถึงภาระหน้าที่หลักในการที่จะช่วยเหลือโรงเรียนในเรื่องการเรียนการสอนอย่างไร นะครับส่วนนักเรียนที่เข้ามาโดยเฉพาะนักเรียนม.ปลายเนี่ย นักเรียนม.4 ที่เข้ามาโรงเรียนเมืองพัทยา 11 เนี่ย ทางทีมแนะแนวของเราเนี่ยกับทีมวิชาการเนี่ยเราจะ ประชุมเด็กแล้วก็ ทำความเข้าใจให้เด็กว่าลูกๆที่เข้ามาเรียนที่เนี่ย ต้องมีธง และวิธีการเรียนจะต้องเรียนอย่างไรนะครับเป็นเรื่องของการปฐมนิเทศเบื้องต้นให้ทั้งผู้ปกครองและก็ทั้งนักเรียน ได้เข้าใจถึงบทบาทหน้าที่ที่แท้จริงการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวในทุกๆเรื่องเกี่ยวกับการเรียน ครับก็จากที่นำเรียนไปแล้วว่า โรงเรียนนี้ มีเอกลักษณ์คือมีความเป็นเลิศทางวิชาการ เพราะฉะนั้นจุดเด่นที่นี่ก็คือในเรื่องของผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน นะครับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรานี่จะสูง กว่าระดับประเทศ นะครับสูงกว่าระดับท้องถิ่นระดับจังหวัด ทั้งของโอเน็ตทุกระดับนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ย เด็กเราที่จบจากที่นี่ มา2รุ่นแล้ว นะครับเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้ 100% ครับถือเป็นความภาคภูมิใจ ของชาวมัธยมสาธิตพัทยา ครับครับที่นี่ กิจกรรมการเรียนการสอนเนี่ยเด็กของเราทุกคนต้องแข่งกับตัวเองเนื่องจากว่าในแต่ละภาคเรียนเนี่ยเราจะมีการหลังจากประเมินผลแล้วจะมีการจัดลำดับเกรด ของนักเรียน แล้วเด็กทุกคนเนี่ยเราจะเรียงลำดับเลยตั้งแต่เด็กที่ได้เกรดสูงสุดในสายนี้ จนถึงคนที่40ก็จะได้อยู่ห้อง1คนที่41ถึงคนที่80จะได้อยู่ห้อง2หลังจากนั้นในเทอมต่อไปเขาก็จะแข่งกันอีกแต่ถ้าคนที่ได้เกรดอยู่ที่อยู่ในห้อง2ในกลุ่ม2เนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะไปอยู่ห้อง1และเด็กที่อยู่ห้อง1ก็มีโอกาสที่จะลงมาอยู่ห้อง2เนื่องจากว่าเราจะวัดผลในเรื่องของการเรียนจริงๆนี่ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เนี่ย เราจะเน้นเรื่องโครงงานบูรณาการ8กลุ่มสาระเลย นะครับซึ่ง ในอดีตเนี่ยโรงเรียนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของโครงงานบูรณาการนี่คือโรงเรียนเทพศิรินทร์ ที่กรุงเทพ นะครับเมืองพัทยาก็เช่นเดียวกัน โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนนำร่อง ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบโครงงานบูรณาการ8กลุ่มสาระ แม้กระทั่ง หลักสูตรอาเซียนเนี่ยเราก็แทรกในทุกโครงงาน แล้วก็เป็นเรื่องที่ปลูกฝังให้เด็กรู้จักคิดวิเคราะห์ ให้เด็กสมัยใหม่ต้องคิดเป็น ต้องเกิดองค์ความรู้ด้วยตัวเอง นะครับอันนี้คือความโดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งของโรงเรียนเมืองพัทยา 11 อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการทำแผนการเรียนรู้ เราได้จัดทำแผนการเรียนรู้แบบ 5 Step นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ นำร่องในเรื่องของการทำแผนการจัดการเรียนรู้เช่นเดียวกัน ครับก็ฝากกับ ทางการศึกษาทุกที่ว่าจะอยู่นิ่งไม่ได้แล้วปัจจุบันนี้ทุกคนต้องตื่นตัวแล้วก็ต้องก้าวทันให้กับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นวิธีการสอนกระบวนการจัดการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ต่างๆโดยเฉพาะที่นี่พยายามจะเน้นให้ทุกที่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้สมกับคำว่าโรงเรียนงั้นถ้าก้าวเข้ามาในโรงเรียนเมืองพัทยา 11 เนี่ยมองไปทางไหนจะเป็น สามารถจะให้ความรู้กับผู้ที่เข้ามาได้นะเป็นให้สมกับคำว่าเป็นโรงเรียนจริงๆที่นี่เรามีแหล่งเราพยายามจัดแหล่งเรียนรู้ ที่สำคัญสำคัญ ให้กับเด็กๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีห้องสมุดที่ทันสมัย แล้วก็เป็นแหล่งค้นคว้า เป็นคลังสมองให้กับเด็กๆทั้งในเรื่องของเอกสารหนังสือ เรื่องระบบ IT เรื่องห้อง Entertainment เรามีให้เด็กครบครัน อีกส่วนหนึ่งเรามีห้องพิเศษยกตัวอย่างเช่นห้องศูนย์การเรียนรู้อาเซียน นะครับแม้กระทั่ง ใน ส่วนที่จะส่งเสริมการเรียนเรายังมีห้องศูนย์เบเกอรี่ ซึ่งจะส่งเสริมวิชาชีพให้กับเด็ก แล้วก็ผู้ปกครองเราจะเปิดคอร์สเป็นหลักสูตรสั้นๆให้ผู้ปกครองได้เข้ามาใช้ ห้องศูนย์เบเกอรี่ของเราซึ่งสมกับ ความหมายของโรงเรียนที่ว่าเป็นแหล่งวิชาความรู้ให้กับทั้งนักเรียนแล้วก็ชุมชนอย่างแท้จริง คณะกรรมการสถานศึกษาของเราที่มีความเข้มแข็งเนี่ย ท่านได้ให้การสนับสนุน จ้างครูต่างชาติเข้ามาสอนให้กับนักเรียนของเรา โดยเน้นในเรื่องของภาษาเพื่อการสื่อสาร นะครับในช่วงของนอกเวลาเรียน นะครับของทุกๆวัน หลังจากเด็กเลิกเรียนแล้วเด็กกลุ่มสนใจก็จะเข้ามาเรียนอันนี้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็จะมีภาษารัสเซีย นะครับของครูอาสาซึ่งก็เข้ามาสอนให้กับเด็กๆของเราในวันหยุดเช่นเดียวกัน นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็เมืองพัทยาได้สนับสนุนงบประมาณ จ้างครูภาษาจีน นะครับโดยทางเมืองพัทยาเนี่ยได้ไปทำ MOU กับมหาวิทยาลัยออกบิด นะครับนำครูจีนเข้ามาสอนภาษาจีนให้กับ นักเรียนของเราแล้วก็ ประชาชนของเมืองพัทยาที่สนใจในเรื่องของภาษา ต้องตอบก่อนว่าเรื่องแรกเลยเนี่ยคือเด็กเราจบมา2รุ่น นักเรียนเราจบมา2รุ่นเนี่ยเราเข้ามหาวิทยาลัยได้ 100% ทั้ง2รุ่น นะครับ ส่วนกิจกรรมอื่น เรามีวงโยธวาทิตที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยา นะครับซึ่งล่าสุดนี้เราก็ได้ไปร่วมงานเทิดพระเกียรติของพระเจ้าอยู่หัวที่สนามกีฬากองทัพบก นะครับ เราเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนที่เล่นวงโยธวาทิตอยู่ระดับแนวหน้าของเมืองไทย นะครับแต่วงที่ว่านี้จะเป็นวงรวม เนื่องจากว่าจะมีนักเรียนบางส่วนของเรียนในสังกัดเมืองพัทยาด้วยกันจะมารวมกัน นะครับอันนี้คือความภาคภูมิใจของเรียนอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็สิ่งที่เด็กของเราประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษ เรามีนักเรียนหลายคนที่ สอบแข่งขันนะครับเข้า เป็นโครงการแลกเปลี่ยน ระหว่างประเทศ ยกตัวอย่างเช่นโครงการแลกเปลี่ยนของ IEE เด็กของเราก็สามารถ สอบผ่านเกณฑ์แล้วก็ ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา นี่ล่าสุดเราได้นักเรียน โครงการ ของประเทศอังกฤษเป็นโครงการแลกเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอบคุณทางทีมงานโดยเฉพาะคุณครูสายชั้นภาษาอังกฤษของเรียน นะครับซึ่งมีความเข้มแข็งมาก ก็ต้องยอมรับว่าการศึกษานั้น เป็นส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนาประเทศ ถ้าเด็กและเยาวชน ไม่มีการศึกษาหรือไม่ได้รับการศึกษาก็ไม่สามารถที่จะนำพาประเทศ สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เหมือนกับ คำขวัญวันเด็กในอดีตที่บอกว่าเด็กฉลาดชาติเจริญ ยังคงใช้ได้อยู่นะครับก็มุ่งหวังว่าเด็กไทยของเรานั้น จะได้รับการศึกษาที่ดีเป็นคนมีคุณภาพแล้วก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองแล้วก็รอดพ้นวิกฤตต่างๆก็อยากจะนำเรียนให้กับ ทุกวงการนะครับโดยเฉพาะวงการศึกษาโรงเรียนต่างๆเนี่ย การทำงานต้องทุ่มเท ต้องใส่ใจต้องจริงใจแล้วก็ ส่วนต่างๆของรอบๆโรงเรียนเนี่ยบวเนี่ยบ้านวัดโรงเรียนยังมีส่วนสำคัญอยู่ stakeholder ต้องให้เข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่า บ้านก็ดีวัดก็ดีโรงเรียนก็ดี จะมีร่วมกันมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มาแล้วแล้วก็ผูกพันกันถ้าทั้งสามส่วนเนี่ย มาช่วยกัน เด็กก็จะพัฒนาขึ้น สังคมก็จะดีขึ้นนะครับก็ฝากด้วยครับ
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าวสู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one Pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่นแอนด์เชลซีฟุตบอลคลับ
ช่วงเป็นแนวทาง
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2557 ศาสตราจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ได้รับเกียรติจากนายจิรศักดิ์จิตสม ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยา เชิญบรรยายเรื่อง ช่วยกันสร้างอนาคตที่ดีให้เมืองพัทยา เพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีคุณภาพและมีความเป็นเลิศ ในงานสัปดาห์วิชาการของโรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยา ณ ห้องประชุมโรงเรียนเมืองพัทยา 11 มัธยมสาธิตพัทยาโดยมีกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยผู้บริหารเมืองพัทยา สมาชิกเมืองพัทยา ผู้บริหารสถานศึกษาในและนอกสังกัดเมืองพัทยา คณะกรรมการสถานศึกษา ครูในสถานศึกษาในและนอกสังกัดเมืองพัทยา นักเรียนระดับมัธยมศึกษา และนักวิชาการศึกษา ทั้งนี้เพื่อเป็นการจุดประกายการพัฒนาและสร้างเครือข่ายการศึกษาของเมืองพัทยา และการศึกษานอกสังกัดเมืองพัทยาให้มีความเชื่อมโยงเกิดความเข้มแข็งและมีการร่วมมือทางการศึกษา เพื่อให้ตรงกับผู้ที่ต้องการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ นอกจากนั้นยังมีการพัฒนาหลักสูตรให้มีความทันสมัยเพื่อการเป็นประชาคมอาเซียนด้วย เข้าสู่ช่วงเป็นแนวทางนะครับเช่นเคยวันนี้กับอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณบิ๊กครับ
ครับผม เมื่อสักครู่นี้นะครับดูจากสกู๊ปอาจารย์ได้ไปเป็น keynote speaker ที่เมืองพัทยามาอีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเป็นไงบ้างครับกับการไปจัดงานครั้งนี้
ครับ ก็โรงเรียนนี้ผมได้รับ การ
เชิญครับ
ยอมรับจากผู้บริหารด้วยนะฮะทั้ง
ครับ ครับ
คุณอิทธิพลนะฮะที่ท่านเป็นนายกเมืองพัทยาแล้วก็
อือฮึ ครับ
ท่านผู้อำนวยการรวมทั้งคุณสุปราณีท่านเป็น
ครับ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เมืองคือเราได้ทำ โครงการ โรงเรียนที่ไปสู่นานาชาติใช่ไหมคุณบิ๊กอย่างที่คุณบิ๊กถามผมเนี่ยเราต้องการที่จะ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างใช่ไหม โรงเรียนระดับมัธยมก็ สองโรงเรียนเนี่ยเป็นของสปท.
ครับ
ซึ่งเป็นของรัฐบาลกลางใช่ไหม
ครับ
ส่วนสาธิตพัทยา11เนี่ย
ครับ
เป็นโรงเรียนระดับท้องถิ่นใช่ไหมซึ่ง
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเราคิดว่าโรงเรียนท้องถิ่นบางทีเราไปเรียกเขาโรงเรียนเทศบาลอย่างเงี้ย
เทศบาลครับผมฮะ
หรือบางทีเราไปใช้คำว่าครูเทศบาลอะไรเงี้ยนะครับแต่ปรากฏว่าโรงเรียนนี้เนี่ย
อืม
เท่าที่ผมได้รู้จักเขาอะใช่ไหมคุณบิ๊ก
ครับ
เขาเคยส่งเด็กระดับมัธยมมา งานสัมมนาของเราอะ
โอ
ซึ่งเป็นของผู้ใหญ่อะ
้ ครับผม
แล้วเด็กเขาก็ยกมือขึ้นมาว่าผมขอพูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะฮะ
ว้าวโห
มันก็เลยได้เห็นว่าถ้าผู้นำระดับท้องถิ่น
ครับ
ใช่ไหมฮะซึ่งวันนี้ คนเป็นนายกอบจ
อืม
คนเป็นเทศบาล
ครับ
คนเป็นอบตเนี่ยเขากำลังดูรายการนี้อยู่เนี่ย
อืม ครับ อืม
คือบางโรงเรียนเนี่ยเขาอาจจะมีความสามารถที่จะ สร้างเดี๋ยวนี้เขาเรียกมาตรฐาน
อืม
กับความเป็นเลิศ
ครับ
ใช่ไหม คือถ้าเราทำอะไรเพื่อรองรับอาเซียนเนี่ย ตราบใดก็ตามเรายกมาตรฐาน ให้มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยได้รับเกียรติไป ในงาน 36 ปี
อืม
ของเมืองพัทยาในเรื่องการศึกษา
อ๋อครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นวันที่ครู ของโรงเรียน
สาธิตพัทยาครับ
ทั้ง อีก 11 โรงเรียนด้วย
ครับ
ก็เลยมานั่งฟังผมนะครับผมก็เลยมีโอกาสได้ กระตุ้นให้เขาเห็นว่าถ้าเราจะไปสู่ความเป็นเลิศ
ครับ
ในเรื่องของการศึกษาต่ออาเซียนเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยเสนอเข้าไป3เรื่องนะฮะ
อะไรบ้างครับอาจารย์ครับอืม
ก็เรื่องแรกก็คือเขาจะต้องปลูกฝัง
อืม
ผู้บริหารและครูของเขาอ่ะใช่ไหม
อืมครับผม
ให้เป็นคนดีและเป็นคนเก่งใช่ไหม
ครับ อืม
โดยเฉพาะเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเนี่ยเสร็จแล้วก็เขาต้องบริหารจัดการครูเขาอ่ะใช่ไหมฮะเหมือนที่เราเรียกว่าเก็บเกี่ยวอ่ะใช่ไหมคือผู้บริหารโรงเรียนเนี่ยต้องบริหารครูให้เขาเกิดขวัญกำลังใจ
ครับโอ้ต้องเน้นเลยครับอืม ครับ อืม อืม
เกิด แรงบันดาลใจ
ครับอืม
ที่จะให้ทำต่อไปนะฮะแล้วเสร็จแล้วผมก็พูดเรื่องภาวะผู้นำด้วยนะฮะซึ่ง
ครับ
ภาวะผู้นำเนี่ย ในยุคใหม่ของครูเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ใฝ่รู้
ครับ
นะฮะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์นอกจากมีคุณธรรมจริยธรรมแล้ว
อืม ครับ
และที่สำคัญที่สุดผมก็เลยยกตัวอย่างปีเตอร์ดรักเกอร์ให้เขาเห็นว่า
ครับ
ปีเตอร์ดรักเกอร์เนี่ยเวลาเขาจะเน้นภาวะผู้นำเนี่ยเขาเน้นง่ายๆเขาถามว่าทุกคนที่เป็นครูเนี่ย ทุกเช้าที่ไปโรงเรียนเนี่ย ต้องถามคำถามว่า not what need to be done
What need to be done นะครับอืม
ใช่ไหม คือมันต้อง what is right
ครับอะไรถูก ต้อง
for the organization ใช่ไหม
อืม
คือเราต้องรู้ว่าเราเวลาเราเป็นข้าราชการครูเนี่ย เราก็ต้องรับใช้โรงเรียนของเราแล้วรับใช้นักเรียน
ครับ
เพราะนั้นทั้งสองประเด็นเนี่ยเราก็เลยยกตัวอย่าง
อืม
ส่วนประเด็นที่3เนี่ยผมจะยกไว้ประเด็นคราวหน้านะฮะคือผมได้บอกเข้าไปว่าที่พัทยาเนี่ยคุณบิ๊กลองคิดดู
ครับ อืม ครับโอ้เป็นเมืองที่แบบนานาชาติอืมครับ
เขาจะทำเฉพาะเด็ก มัธยมประถมเนี่ย
ครับ
เขาก็ดูแลได้แค่10,000 กว่าคนนะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นผมก็เลย ได้กระตุ้นให้เขาเห็น
ครับ
ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยคำว่าการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ย
อืม
ท่านผู้ชมฮะ
ครับ
มันไม่ได้มีแค่ ระดับ กระทรวงศึกษาเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่าประเด็นนี้ก็มีการพูดกันเยอะ
อืม
ซึ่งเผอิญผมกำลังทำสองเรื่องคู่กันนะฮะ
ครับอะไรบ้างครับ
เราได้ทำระดับชาติ
ครับ
ไปแล้ว
ครับ
ที่เชียงใหม่
ครับ
นะฮะซึ่ง การที่เราได้รับโปรเจกต์จากรัฐบาลกลางเนี่ย ฝึกครูให้กศนเนี่ยให้เข้าใจเรื่องการเกษตรไปสู่อาเซียน
ครับ
มันก็เป็นประโยชน์คราวนี้เราก็มาเห็นว่าถ้ากศน มันเกิดขึ้นในชุมชนท้องถิ่น
อืม ครับ
บิ๊กลองคิดดูวันนี้อบจ.
ลุกขึ้นมาเลยนะครับอืม
ไม่แล้วเทศบาล
ครับ
แล้วก็อบต.นะ
ครับ
อบต.ใหญ่ๆ
อืม
อย่างยกอย่างอบต.ที่ป่าตองอย่างเงี้ย
โอ้โห
ผมเชื่อว่าเขาไม่เคยคิดอะว่าเขาต้องทำเรื่องการศึกษาบ้าง
ครับ ครับอืม
และการศึกษาของเขาเนี่ย คงไม่ใช่การศึกษาเฉพาะไปตั้งโรงเรียนประถมอะ
โอ้นั่นเป็นแบบเก่าแล้วนะฮะเออ
มันควรจะเป็นการศึกษา เพื่ออาชีพอะ
ครับ
ใช่ไหมคุณบิ๊กก็เห็น
อืมอืม
เพราะว่าไอ้การขับเคลื่อนความรู้ต่างๆในวันนี้ท่านผู้ชมฮะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ คือเราต้องการให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ใช่ไหมแล้วเมื่อเรียนไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เอาไปทำอ่ะ
อืม
ไม่ใช่เรียนเพื่อจะได้ปริญญาอีกใบหนึ่งวันนี้คุณบิ๊กก็เห็นสังคมไทยเป็นสังคมบ้าปริญญา
บ้าบ้ากระดาษนะครับอาจารย์ครับอืม
แต่ว่ามันควรจะบ้าความคิดสร้างสรรค์
อืม ครับ
บ้าเอาความรู้ไปปะทะกับความจริงเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นมาอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนสาธิต
ครับ อืมครับ
11เนี่ยนะฮะซึ่งได้จัดกิจกรรมมันนั้นแล้วก็ขอขอบคุณ
ครับ ครับ
ทางท่านนายกเมืองนะฮะท่านได้มอบโล่
ครับ อืม
ให้เกียรติผมแล้วผมก็ได้รู้จักกับครู
ครับ
อีกประมาณเกือบ 70-80 คนนะฮะแล้วก็ได้ทำ
ครับ
เวิร์กช็อป
อืม
นะฮะซึ่งหวังว่า บางท่านเนี่ยก็คงจะเอา เทปอันนี้ไปเปิดต่อก็หวังว่าการศึกษาเพื่อไปสู่อาเซียนเนี่ย มันไม่ใช่เป็นความฝันนะใช่ไหมทำไมต้องเกิดขึ้นที่เมือง
ครับโอ้มัน เป็นความจริงแล้วครับอาจารย์ครับ
โรงเรียนเล็กๆอ่ะ แต่ก่อนเราคิดว่าสาธิตต้องสาธิตเกษตรสาธิต
อืมจุฬาครับผมครับ
ประสานมิตรใช่ไหมเดี๋ยวนี้มีสาธิตพัทยา
โอ้โห
และอีกหน่อยผมว่าเผลอๆมีสาธิต
เป็นตำบลเลยนะอาจารย์
เมื องระดับ
ครับ
สมมติว่าป่าตองเนี่ยบิ๊กลองคิดดู
อืม ครับอืม
หรืออาจจะตรงจังหวัดตราดเงี้ยใช่ไหม
อืมครับ
ซึ่งนายกอบจเนี่ยซึ่งผมคิดว่า ส่วนหนึ่งก็เป็นลูกศิษย์ผมอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมเกิดท่านบ้าคลั่ง มีสาธิตทุกจังหวัดอย่างเงี้ย
โอ้โหเยี่ยมเลยนะครับ
ก็เท่ากับไปเสริม
ครับ
การเรียนรู้ของประเทศแล้วก็คนพวกนี้เขามีทรัพยากรอ่ะคุณบิ๊กเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็หวังว่าโมเดลของสาธิตพัทยาเนี่ยก็จะเป็นโมเดลที่
ครับ อืม ครับ
ทุกท่านได้นำไปใช้และสำหรับโรงเรียนที่ สนใจที่จะ ใช้เวทีของเรานะฮะก็ติดต่อ
ครับ
พวกเรามาได้
ได้ครับและเพราะฉะนั้นนะครับสถาบันการศึกษาใดนะครับที่อยากจะจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาครับที่มูลนิธิพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แห่งประเทศนะครับเดี๋ยวทีมงานของเราจะไปจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้
ครับ
เพื่อการพัฒนาเพื่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างมีคุณภาพนะครับตอนนี้เราฟังเสียงของนักเรียนนะครับจากโรงเรียนเมืองพัทยา 11 นะครับว่าเขารู้สึกอย่างไรบ้างกับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
คิดว่านะคะจะได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่ใช่แค่การเรียนด้วยค่ะแต่จะได้อะไรที่ใหม่มากกว่านี้ทั้งวัฒนธรรมสังคมแล้วก็คำศัพท์มากมายที่ได้จากนู่นแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตค่ะแล้วก็การใช้ชีวิต
ผมเป็นนักเรียนตัวแทนเด็กเก่งกรมป่าภาษาอังกฤษได้เหรียญเงินระดับประเทศครับ ที่ผมได้เหรียญเงินระดับประเทศ ผมได้มีการติวจากคุณครู ที่สอบภาษาอังกฤษทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วผมก็ได้ ติวจากคุณครูฝรั่งที่ทางโรงเรียนได้เชิญมาสอนผมโดยตรงด้วยครับผม แล้วสิ่งที่สำคัญเลย เราควรจะ ขยันนะหมั่นเพียรทบทวนตลอดเวลา แล้วเมื่อเราใกล้สอบหรือใกล้จะถึงช่วงสำคัญ เราก็ควรจะรีแลกซ์บ้าง เพื่อไม่ให้เราตึงเครียด เพราะถ้าหากเราตึงเครียดในช่วงบั้นปลาย เราก็จะลืมได้นะครับ เพราะว่าเราเครียดมากเกินไปครับผม
ทุกเสียงจากแฟนบอลคือแรงผลักดัน ทุกโอกาสเกิดจากทีมเวิร์ก ทุกก้าว สู่จุดหมายเดียวกัน ที่ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่เพื่อให้โลก จดจำชื่อเรา
Two Lions, one pride.
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น and Chelsea Football Club
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเช่นเคยเราก็มีแนวคิดดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาคนโดยอาจารย์ดร.จีระ หงส์ลดารมภ์มาฝากกันครับ ผู้นำที่ต้องนำเรื่องการเปลี่ยนแปลงต้องศึกษาเรื่องพื้นฐานดูความต้องการขององค์กรก่อนเพราะแต่ละองค์กรก็มีวัฒนธรรมที่ต่างกันเพื่อที่จะกำหนดวิสัยทัศน์ หลังจากนั้นต้องหาวิธีสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจและพาคนในองค์กรเดินตามวิสัยทัศน์ เป็นแนวคิดจากการบรรยายณโรงเรียนมัธยมสาธิตพัทยา และวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับผมและทีมงานทุกท่านลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ